นี่เลยค่ะ พูดถึงกันเยอะแยะมากมายที่สุดก็คือแฮชแท็กแบมแบมแอ่วเชียงใหม่เจ้า และแฮชแท็กไทยแลนด์และแฮชแท็กโฟร์ณัฐวัฒน์ค่ะ เป็นเรื่องราวที่เยอะแยะเขาพูดกันนะ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราต้องล้วงลึก นั่นก็คือ สนามบินแทบแตกค่ะ แบมแบมแอ่วเชียงใหม่ค่ะเรียกได้ว่าอากาเซ่นะฟินสุดๆ อากาเซ่เหนือนะ ฟินมากๆ เพราะศิลปินหนุ่มสุดฮอตแบมแบมค่ะ แบมแบมกันพิมุกหรือแบมแบมก็อตเซเว่นบินมาถ่ายรายการที่จังหวัดเชียงใหม่ทำเอาสนามบินแทบแตกค่ะ เพราะมีแฟนๆ มารอรับเป็นจำนวนมากถึงมากที่สุดค่ะทำให้แฮชแท็กแบมแบมแอ่วเชียงใหม่และแฮชแท็กแบมแบมพุ่งติดเทรนด์ทวิตทันทีที่แบมแบมมาถึงค่ะ ด้านแบมแบมเองพอได้เจอแฟนๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสส่งรอยยิ้มตลอดเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพียงเวลาไม่นาน ก็ทำให้อากาเซ่ใจฟูทั้งสนามบินเลยทีเดียวค่ะ ส่วนแบมแบมนะคะจะมาทำกิจกรรมอะไรนั้น ต้องรอติดตามนะคะ แค่มาแอ่วก็ดีใจจัดหนักเลยเจ้า